โดนครับโดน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  ครับนะวันนี้ก็พาออกมายิงปลานะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนต้นไม้แล้วนะครับผม นี่ครับสภาพไม้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า ไปครับ ปลาขึ้นฝั่งโน้นนะครับ น่าจะเป็นปลากาย
นั่งเฝ้าอยู่พักใหญ่นะครับปลาไม่ขึ้นเลยครับนะนะเดี๋ยวเราย้ายไปต้นข้างในกันดีกว่าครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันต้นข้างใน
โอเคครับเดี๋ยวลองมาหมายนี้ด้วยครับ เราย้ายต้นมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมลองขึ้นมาดูแล้ว มีปลาช่อนนะครับ สายสวยเลย โอเคเรามาซุ่มดู จะขึ้นอีกไหม เจอแล้วครับปลาช่อนปลาช่อน โดนไหมครับ ไม่โดนโอ้โห ยังไม่ไปครับยังไม่ไป น้ำมันใสจัดนะครับ ยังไม่ไปยังไม่ไป สองตัวเลยครับสองตัวเลย ใสสวยใสสวยด้วย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไปนะอย่าเพิ่งไปนะ ว้าว เฮ้ยขึ้นยางไม่ได้ ขึ้นยางไม่ได้ อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ ยังไม่ไปครับยังไม่ไป อืม โดนครับโดน อืมโดนครับโดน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  โดนแล้วครับโดนแล้ว เข้าหัวครับนะนะ โดนครับโดน บายมานี่แล้ว อือหือ เอาเรื่องครับ ทะลุครับดอกนี้ เมื่อกี้เข้ามาสองตัวเลยนะครับ โอ้ไซโลครับนั่นนะ ยอด นี่ครับ สายสวยครับนะนะ ยิงเข้าตรง หัวพอดีเลยนะครับ ว้าวสุดยอด นี่ครับสภาพหมาย ที่เห็นมีขึ้นสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซุ่มดูอีก สุดยอดครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วครับเดี๋ยวเรา เก็บปลากันก่อนนะ นี่ เดี๋ยวเราจะ แช่น้ำไว้ก่อน ลองขึ้นไปอีกสัก พักหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยย้ายหมายกันนะครับถ้าไม่มีตัว โอเคครับ เข้าไป เข้าหัวเลยนะครับดอกนี้ ช่อนไซส์โลแน่นอน มาแล้วครับแต้มแรก ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ใต้น้ำใต้น้ำ จิบไหม โดนหรือเปล่าวะ ไม่โดนครับ มันจะเป็นไอช่อนใหญ่นะ มันแต่หัวนะ ผมต้องยิงแล้วครับ จะจิบแล้วมันจะจิบแล้ว โดนครับโดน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  โดนครับนะโดนครับ อ๋อ โดนหางครับ โดนเข้าตัวอยู่ ใสสวยอยู่ครับ โดนหลังนะครับ หลุดไหมเนาะ ทะลุอยู่นะครับ กลัวหลุดนะครับ สวยสวย <laughs> เกือบหลุด โอ้ย โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับเดี๋ยวมันหลุด เจออีกแล้วท่าน บนลุ่มเลย โดนไหม ไม่โดนไอ้ห่าเอ้ย ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนดอกนี้ รีบไปหน่อย ไซส์เดียวกันเลยอ่ะ อืม
มินหายเลยครับทีนี้
ตายแล้วมั้งเนี่ย ไม่เหลือ
แข็ง
อืม โดนหัวพอดี นะวันนี้ก็ได้ผลงานไปสองตัวนะครับเป็นปลาช่อนไซส์สวยเลยนะครับ โอเคครับไซส์โลไซส์โล โอเคก็ฝากนะนะกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย